เพื่อไม่เสียเวลาเราไปดูโชว์ที่ 2 กันเลยค่ะ โดยใช้พระเอกนั่นก็คือ ลูกโป่งและเราจะใช้ขวดใบนี้ค่ะ เป่าลูกโป่งและในขวดนี้ก็มีน้ำวิเศษซ่อนอยู่ด้วยค่ะ
ขวดนี้เหรอน่าสนุกจังงั้นโชว์นี้เราขอร่วมแสดงด้วยคนนะ
เราจะทำพร้อมกันทั้ง 3 คนเลยละ พี่จูนขออุปกรณ์หน่อยค่ะ
บอกเลย เราจะทำ
ขอบคุณค่ะ เยลขออุปกรณ์ป้องกันตาด้วย
ได้เลย ได้แล้ว
มันจะป้องกันตายังไงกระถุงใบนี้
นี่ไงทำแบบนี้ไงไม่เห็นจะยากเลย
ไม่ใช่ อันนี้ต่างหากอุปกรณ์ป้องกันตาหรือแว่นตากันภัย
เดี๋ยวเราจะทำการทดลองโดยการยกลูกโป่งขึ้นมา แล้วก็เขย่าแรงๆ แต่อย่าให้ขวดล้มนะ
หนึ่ง สอง สาม ว้าวว้าว ทำได้ยังไงเนี่ยน่าอัศจรรย์จริงๆเลย เพื่อนๆในที่นี้มีใครอยากร่วมเล่นสนุกกับพวกเราบ้างคะ ขอคนนู้นเสื้อสีแดงค่ะ ขอ อีกคนนึง สีฟ้าค่ะ
เก็บขวดเก็บ
ก่อนอธิบายกติกาขอให้ทั้งสองคนใส่แว่นตากันภัยนะคะ ขอให้สัญญาณให้ทั้งสองคน ยกลูกโป่งขึ้นมาโดยไม่ให้ขวดล้มนะคะ 1 2 3
ให้มันหมดเลย พอแล้วก็ได้ พอแล้วก็ได้ พอแล้วก็ได้
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ทำได้ไงเนี่ยน่าอัศจรรย์จริงเลย
ก็เป็นเพราะว่าในขวดนี้เนี่ยมีน้ำวิเศษซ่อนอยู่นะสิ ใครดูบ้างว่าน้ำอะไร
น้ำส้มสายชู
เก่งมากเลย และในลูกโป่งใบนี้ก็มีบางอย่างซ่อนอยู่ นั่นก็คือโซเดียมไบคาร์บอเนตหรือผงฟูที่ใส่อยู่ในขนมปัง จะทำให้พองขึ้นได้นั่นเอง เมื่อสารสองตัวนี้ทำปฏิกิริยากัน ก็จะเกิดการคายก๊าซชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่า
เรารู้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหม
ใช่แล้วและก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เมื่อเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จนไม่มีที่ออกไป จึงดันลูกโป่งให้พองจนใหญ่แบบนี้ไง
แบบนี้เราไปเล่นที่บ้านได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่ได้นะ ทุกการแสดงโชว์หรือทุกการทดลอง ย่อมมีอันตรายเกิดขึ้นได้ทั้งสิ้น ถ้าเราประมาทหรือไม่มีการป้องกันตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถทำได้ แต่ต้องอยู่ในความดูแลของมิสหรือผู้ปกครองเท่านั้น พวกเราทั้ง 3 คนขอจบการแสดงโชว์ในวันนี้เพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จบไปแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ ก็เด็กๆก็จะได้เดินชมกิจกรรมที่จัดขึ้นนะคะ โอเค ก่อนที่เด็กๆจะชมขอเรียนเชิญเซอร์อลิซาเบธว่องวิทย์นะคะ เดินชมงานก่อนเด็กๆได้เลยนะคะ
ต้องบอกเทคนิคนิดนึง ช่วยกันนับ
หนึ่ง
10 10ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยว
จรวดมันจะขึ้นมันต้องนับอะไรก่อน
เย็น10
10
9 8 7 6 5 4 3 2 1
โอ้ยยา
โอ้โห
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวลิศราฉัตรปราโมทวันนี้หนูจะพามาชมงานวันวิทยาศาสตร์ ที่โรงเรียนของเราไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะมิสสนทลัยห้องนี้ห้องอะไรเหรอคะ
ห้องนี้เกี่ยวกับการถ่ายรูปของวันวิทยาศาสตร์นะคะ เราจะมีฉาก ต่างประเทศเป็นพวกยานอวกาศแล้วก็ถ่ายรูป 15 บาทค่ะ นะคะ เชิญเข้าไปเลยนะคะ
ค่ะ
เยอะๆเลยมิ
มิกกี้ศิรนัทคะห้องนี้ห้องอะไรเหรอคะ
ห้องถ่ายภาพวิทยาศาสตร์ค่ะนะคะ เราจะมีฉากหลังนะคะ เป็นอวกาศค่ะ ตอนนี้เด็กๆกำลังแต่งตัวสำหรับการถ่ายภาพนะคะ เชิญไปชมด้านในค่ะ มีแบงค์ไหมครบ200
ขอโทษนะคะ อยากจะทราบว่าห้องนี้เกี่ยวกับอะไรเหรอคะ
ห้องนี้เกี่ยวกับโซโดคุค่ะ
แล้วโซโดคุคืออะไรเหรอคะ
โซโดคุก็คือ โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ค่ะ
แล้วมีวิธีเล่นยังไงเหรอคะ
ก็อันนี้นะคะคือตาราง9ค่ะ ให้ใส่ตัวเลขเข้าไปในช่องว่างนะคะ เป็น ตัวเลขโดดตั้งแต่1ถึง6เอ้ย1ถึง9นี่ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ ขอโทษนะคะน้องน้องกำลังทำอะไรอยู่เหรอคะ
ปลาทองค่ะ
แล้วช่วยทำให้พี่ดูได้ไหมคะ
ค่ะ
น้องเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ขอพี่ดูหน่อยได้ไหมคะ โอ้โห เก่งมากเลยอยู่ปออะไรคะเนี่ย
ป.2ค่ะ
ขอบคุณน้องมากเลยนะคะ ขอโทษนะคะน้องทำอะไรอยู่เหรอคะ
เพนกวินค่ะ
ขอพี่ดูหน่อยได้ไหมคะ โอ้โห นี่พับเองหรือเปล่าคะเนี่ย
พับเองค่ะ
เก่งจังเลยอยู่ปออะไรคะ
ป.2ค่ะ
พี่ขอบคุณน้องมากเลยนะคะ
เดี๋ยวเราคนละคน
Good morning. Excuse me. What are you doing?
Today we are playing bingo with aquatic animals.
Can you teach me a little bit?
What's this? Mussel. Okay, good. What's this? What's this? What's this? Where do they live? Where do they live? Okay, good. So we are playing bingo today with sea animals. Okay.
Are you ready? อีกแล้ว Teacher, excuse me, what are you doing?
I am playing bingo.
Can you teach me a little bit?
Okay, well, the students, they write the numbers in the bingo squares, and the numbers represent different animals of the sea. And every student must have a different bingo card. And then I call out the words in a sentence, and the students who get four in a row get bingo, so they win.
Thank you.
ครู
มิตรดวงฤทัยสวัสดีค่ะ
ขึ้นมาลูก
ขอโทษนะคะ มิตรกำลังทำอะไรอยู่เหรอคะ
กำลังเข้าสู่กิจกรรม paint หิน Sci of Art ค่ะ
นักเรียน ขาคนที่ใช้สีนะคะ
แล้วมันเกี่ยวกับอะไรบ้างเหรอคะ
มีเพื่อนอีกหลายคนที่รอใช้สีนะคะ 10 บาทค่ะ
มันเกี่ยวกับ ศิลปะการ paint หินนะคะ
อันนี้
พอ paint เสร็จเรียบร้อยแล้วอุปกรณ์ชิ้นนี้สามารถเอาไปใช้ทับกระดาษได้ค่ะ
5 บาท 5 บาท 5 บาท ไปจ่ายที่พี่ดวงไปจ่ายที่พี่ดวง
มิตรช่วยทำให้ดูหรือว่าให้น้องๆทำให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้เลยค่ะเดี๋ยวเราเรียนเชิญตามโต๊ะได้เลยค่ะ
นักเรียนขาสี ผู้กันสีไหนใช้สีนั้นนะคะ
น้องคะน้องกำลังทำอะไรอยู่เหรอคะ
เพื่อนให้ดูราคาก่อนนะคะแล้วไปจ่ายตังค์ที่พี่ดวง
กำลังวาดบแมลงอยู่ค่ะ น้องช่วยทำให้พี่ดูหน่อยได้ไหมคะ
ไปถึงพี่ดวงราคามันผ่านหลายมือลูก มันผ่านหลายคนแล้วก็เลยราคาเลยขึ้นนะคะสนใจไหมคะเพ้นสีค่ะเพ้นสีไปคิดค่าสีสีไม่ได้
น้องคะน้องอยู่ปออะไรคะ
ป.5 ค่ะ
สีที่ไปซื้อเขามา
อยู่ห้องใครเหรอคะ
มิตรวันธนีค่ะ
แล้วนี่น้องกำลังทำอะไรอยู่เหรอคะ
นักเรียนพอก่อนคุณน้องอยู่คุณน้องออกก่อนใคร
เพ้นสีค่ะ
น้องทำเป็นตัวอะไรคะเนี่ย
ที่ยังไม่ใช่สี ใครที่ไม่ใช่สีออกก่อน
ตุ๊กตาลมลุกค่ะ
ไปเดินห้องอื่นก่อนลูก
โชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อยได้ไหมคะ
ห้องนี้เปิดอยู่นะคะ ซื้อแล้วรอ ปิดเลยค่ะ
ขอโทษนะคะ เพื่อนๆกำลังทำอะไรอยู่เหรอคะ
อ๋อกำลังทำไอศครีมอยู่ค่ะ
ทำรสอะไรกันเหรอคะ
ช็อกโกแลตค่ะ
ช่วยทำให้ทานหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ส่วนผสมของไอติมมีอะไรบ้างเหรอคะ
อ๋อนะคะ ก็จะมีน้ำนมจืด นมข้นหวาน น้ำตาล ผงโกโก้ emulsifier แป้งข้าวโพดค่ะ
ค่ะ เมื่อกี้ได้ลองทานดูแล้ว อยากทราบว่าทำไมแต่ละกลุ่มรสชาติไม่เหมือนกันคะ
ก็นะคะ ถ้าบางกลุ่มที่มีรสชาติเค็มนะคะ ก็ ในน้ำแข็งที่ในถังนะคะ ที่ใส่น้ำแข็งเราจะใส่เกลือลงไปด้วย เพื่อลดอุณหภูมิของน้ำแข็งให้จาก0องศาเป็นติดลบ 18 องศาถึง 13 องศาค่ะ
ค่ะ ได้ชิมกันไปแล้วนะคะ อยากจะถามบางคนในนี้หน่อยนะคะว่าช่วยออกมาอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว
ขอโทษนะคะ ขอถามหน่อยค่ะ ไอติมนี้นะคะ แบบว่าทำไมมันถึงเค็ม ให้ตอบหน่อยค่ะ
คิดว่าเพื่อนเขาทำอย่างนี้แล้วน้ำที่มันเค็มๆใส่ลงในช็อกโกแลตค่ะ ก็เลยเค็ม
ทานกันได้ไหมคะ
ก็ กินได้ค่ะ
กลุ่มนี้รสชาติของไอติมเป็นยังไงบ้างเหรอคะ เค็มค่ะ อยากทราบว่าทำไมถึงเค็มเหรอคะ
ก็เพราะว่าเวลาเราปั่นเข้าไปแล้วมันใส่เกลือลงไปด้วยมันก็เลยปั่นแหลกเกินไป มันก็เลย น้ำมันก็เลยลงไปแล้วมันก็ทำให้เค็ม